สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้านะครับ สินค้าวันนี้เป็น Clamp Meter แบบดิจิตอลนะครับ ยี่ห้อไดชินะครับ รุ่น CM316 ครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ แกะกล่องมาก็จะมีนี่นะครับ ถุง มีคู่มือนะครับ ในถุงก็จะมีตัว clamp มีโปรบ มีถ่านมาให้นะครับ สำหรับตัว Digital Clamp Meter ตัวนี้นะครับ เป็น Digital Clamp Meter ที่สามารถวัดได้หลากหลายฟังก์ชันในตัวเดียว สามารถวัดได้ทั้งกระแส AC และ DC แรงดัน AC และ DC ความต้านทานความถี่ไดโอด และมีฟังก์ชัน DCA 0 นะครับ แล้วก็มี ปุ่มโฮนะครับ เพื่อเอาไว้ค้างค่าแรงดัน เพื่อเราจะได้นำออกมาดูได้สะดวก ครับ สินค้าตัวนี้สามารถ ปรับแรง ของย่านวัดกระแส DC นะครับ ย่านวัดกระแส DC ก็ จะมีแรง 200 แอมป์ก็คือวัดได้สูงสุด 200 แอมป์ครับ แรง 600 แอมป์ก็คือจะวัดได้สูงสุด 600 แอมป์ครับ ส่วนย่านวัดแรงดันนะครับ DC ก็จะมีแรง 200 และแรง 600 เหมือนกันนะครับ จะสามารถวัดได้สูงสุด 200 โวลต์ แรง 600 โวลต์ก็จะสามารถวัดแรงดันได้สูงสุดที่ 600 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีแรงความต้านทานนะครับ จะมีอยู่ 2 อันคือ 2K แล้วก็ 200K นะครับ อันนี้ก็สามารถวัดได้สูงสุด 200K ครับ แล้วก็มี ความถี่ สามารถวัดได้ 2K ถึง 200K เฮิรตซ์เหมือนกันนะครับ ขนาดก้ามปูนะครับ สามารถ วัดตัวนำได้สูงสุด 35 มิลลิเมตรนะครับ ก้ามปู ครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ราคาหลักพันนะครับ ไม่แพง แล้วก็ทางเราพร้อมส่งรวดเร็วทันใจ เพราะว่ามีสต็อกอยู่ ถ้า ลูกค้าสนใจครับ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ Line @tic_thonburi ธนบุรีนะครับ สามารถติดต่อสอบถามขอใบเสนอราคาได้ตลอดเวลาทำการนะครับ ครับผมวันนี้ก็ แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ